ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยพยายามจะตีความ เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยให้มันไปไกลกว่าดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายไปเรื่องคำว่าจาบจ้วงอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ตีความหมายไปได้ ไปหมดอะอะไรที่ ตั้งใจจะวิจารณ์พลเอกประยุทธ์ในฐานะที่ทำให้สถาบันกษัตริย์สถานะตกต่ำหรืออะไรก็แล้วแต่มันกลายเป็นจาบจ้วงสถาบันเฉยเลย
คืออันเนี้ย ฝ่ายค้านเองก็ต้องกล้าเสี่ยง ผมคิดว่าฝ่ายค้านต้องกล้าเพราะว่า ประชาชนโดนกันไปเยอะแล้วครับ
ครับ
ทั้งที่ถ้อยคำอะไรต่างๆนี้บางครั้งมันก็ไม่ได้แบบมีความหมายขนาดนั้นก็โดนกันไปเยอะแล้ว
ครับ
งั้นฝ่ายค้านก็ต้องกล้าแต่ว่าแน่นอนมันไม่ใช่การที่ไปพูด วิพากษ์วิจารณ์อะไรตรงๆแบบนั้นเขาไม่ทำหรอกใช่ไหมเพียงแต่ว่าเขาก็คือเขาจะวิจารณ์พลเอกประยุทธ์แหละ
ฮะ
ว่าทำให้สถานะปัจจุบันเป็นอย่างไรความขัดแย้งในปัจจุบันเป็นอย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องพูดในสภา มันเป็นเรื่องที่ต้องพูดในสภาแต่ทีนี้เราก็คาดการณ์ได้ว่ามันจะเกิดการที่ รัฐบาลประท้วงกันอย่างแบบ
เป็นไปได้
อ่าคือฉวยโอกาสเอ่อ
ตีรวนกันในสภา
อ่า
หรือชิง
โหน
อ่า
<laughs> ฉวยโอกาส เสนอหน้า
ครับ
คืออันเนี้ยมันจะเป็นโอกาสของสสรัฐบาลเฮ้ยก็ไหนๆก็ไหนๆคุณจะฉวยโอกาสขนาดนั้นแล้วคุณก็ปล่อยให้เขาบรรจุญัตติไปสิ
ฮะ
อันนี้วัดใจชวนด้วยนะ
ก็ ก็คุมยากอะวัดใจแล้วก็เห็นใจในทางหนึ่ง
เออ วัดใจชวนด้วยนะตกลงเนี่ยคุณจะเอ่อ ยอมให้บรรจุญัตติไหมถ้าคุณไม่ยอมเนี่ยนะฮะ เพราะดูโดยเนื้อหาตัวอักษรแล้วเนี่ยไม่ได้นะไม่บรรจุไม่ได้นะ
ไม่ได้อะ
จะส่งกลับมาให้ฝ่ายค้านแก้ไม่ได้นะ
แล้วไม่บรรจุยิ่งไปกันใหญ่ในภาพรวมทางการเมืองนะ
อืม
มันเป็นปัญหาต่อระบอบประชาธิปไตย
อืม คือใน
เพราะว่ามันไกลจากการเอ่อเสียงที่เรียกร้องอยู่นอกสภา
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสของงานที่จะพูดมันเป็นโอกาสของการที่อ๋อ ฝ่ายค้านเขาก็จะพูดแหละแล้วก็ คุณจะบอกว่าแหลมคมสถานการณ์มันจะแหลมคมขึ้นไหมอะไรต่างๆมันก็อยู่ที่รัฐบาลใช่ไหมแล้วก็ มันเป็นโอกาสฝ่ายค้านที่จะพูดแล้วบอกแล้วเป็นโอกาสของฝ่ายรัฐบาลที่จะช่วยกันประท้วงห้อยโหน ใช่ป่ะโหนประยุทธ์
ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็ เอาตามสบายไปสิ
ฮะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยฝ่ายค้านนี่แหละถ้าเขาเขาพลาดไม่ได้เองนะ
ฮะ เขาพลาดไม่ได้ที่พลาดไม่ได้หมายถึงว่ามันมีคนคอยฉวยจังหวะจะโหนตลอดเวลา
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ตีรวนตลอดเวลาและมีความเสี่ยงด้วยต่อให้ไม่โหนต่อให้รัดกุมขนาดไหนนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าคนอย่างปรินาศิระจะไปโหนนอกสภาด้วยหรือเปล่าไปฟ้องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แน่นอน แน่นอนมันจะต้องมีทั้งในทั้งนอกสภาฮะคืออันนี้มันจะเป็นงานที่แบบทั้งในทั้งนอกสภา เออ อ่ะ ซัดกันหนักแหละ
ครับ
ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นศิระปารีณาสสประชาธิปัตย์สสภูมิใจไทย คือตอนนี้เราจะเห็นอย่างที่บอกอะเราจะเห็นพรรคประยุทธ์หนึ่งสองสามเนี่ย ไม่มีความแตกต่างกันเลยในเรื่องนี้
ครับหมายถึง
ในเรื่องท่าทีต่อม็อบในเรื่องท่าทีต่ออะไรเงี้ยคือ เขาไม่มีความแตกต่างกันละเขาไปด้วยกันหมด
ครับ
มันก็จะเป็นแบบอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฝ่ายค้านก็เห็นอยู่แล้วและฝ่ายค้านก็ คือเอามาเลย
ฮะ
ว่ากันตรงๆเลยคุณคุณต้องการเดินแบบนี้ใช่ไหม
ฮะ
แล้วคุณยังไม่แก้สถานการณ์ที่เป็นอยู่ใช่ไหมสถานการณ์ที่เป็นอยู่นี่คุณ กรรมการสมานฉันท์อะไรก็ของปลอมหมดอ่ะ
ครับ